สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Tanittha ศรีอ้น วันนี้จะมาพูดถึงนวัตกรรมด้านเกษตรที่กำลังเติบโตอย่างรวดเร็วในเมืองใหญ่ทั่วโลก นั่นคือระบบปลูกพืชแนวตั้งในเมือง หรือที่เรียกกันว่า Urban Vertical Farming System ซึ่งเป็นการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีในการปลูกพืชในพื้นที่ที่จำกัด โดยมุ่งเน้นที่ความยั่งยืนและความปลอดภัยของอาหาร ค่ะในสไลด์แรกนะคะ เราจะมาพูดในหัวข้อที่ว่าทำไมต้องปลูกพืชแนวตั้งในเมือง ด้วยจำนวนประชากรในเมืองที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะ ความต้องการพืชผักสดและปลอดภัยจากสารเคมีก็ยิ่งสูงขึ้น แต่พื้นที่เกษตรกลับมีจำนวนจำกัด และมักอยู่ห่างจากเมือง การขนส่งผักสดก็ใช้เวลานาน ทำให้คุณภาพลดลง การปลูกพืชแนวตั้งนี้นะคะ จึงเกิดขึ้นเพื่อตอบโจทย์นี้ โดยเน้นการใช้พื้นที่ที่น้อย แต่ได้ผลผลิตที่มาก สามารถปลูกในอาคาร ริมระเบียง หรือแม้แต่ในห้องใต้ดินได้ค่ะ ต่อมานะคะเราก็จะมาพูดในเรื่องของหลักการของระบบ หลักการทำงานของระบบปลูกพืชแนวตั้งนะคะ ระบบนี้เนี่ยมีหลักการง่ายๆก็คือ เปลี่ยนพื้นที่แนวราบให้เป็นแนวตั้ง โดยวางชั้นปลูกพืช ซ้อนกันขึ้นไปเป็นชั้นๆค่ะ แทนที่จะใช้แสงอาทิตย์ เราจะใช้ไฟ LED ที่จำลองแสงที่พืชต้องการ เช่น แสงสีแดง และสีน้ำเงิน ใช้ระบบไฮโดรโปนิก หรือแอโรโปนิก แทนดิน ให้น้ำและสารอาหารโดยตรง และที่สำคัญคือ มีเซ็นเซอร์ควบคุมอุณหภูมิ ความชื้น และแสงอย่างแม่นยำ บางระบบสามารถควบคุมได้ผ่านแอปมือถือ ต่อมาเราจะมาพูดถึงองค์ประกอบของระบบ ส่วนประกอบของระบบปลูกพืชแนวตั้ง องค์ประกอบของระบบมีหลักๆอยู่ 5 ส่วนได้แก่ 1. ชั้นวางปลูกพืช ซึ่งจะทำจากวัสดุที่ทนความชื้นและสนิม จัดเรียงเป็นแนวตั้ง 2. ไฟ LED ปลูกพืช ให้แสงในคลื่นแสงที่เหมาะสมกับการสังเคราะห์แสงของพืช 3. ระบบน้ำและธาตุอาหาร ใช้ในการปั๊มน้ำให้น้ำหมุนเวียน และควบคุมค่า pH และ EC 4. ระบบควบคุมอุณหภูมิและความชื้น มีเซ็นเซอร์ตรวจวัดและเปิดปิดอัตโนมัติ และ 5. ระบบควบคุมกลาง ซึ่งในบางระบบเนี่ยสามารถเชื่อมต่อกับแอปได้ ทำให้เรานะคะสามารถควบคุมฟาร์มผ่านมือถือได้ ตัวอย่างระบบจริงนะคะ ตัวอย่างที่เราจะพูดถึงก็คือ vertical farm จริงในเมือง ยกตัวอย่างที่ชัดเจนก็คือ Farm Self จากนิวยอร์ก เป็นระบบตู้ปลูกผักแนวตั้งที่ใช้ในร้านอาหาร ผู้ใช้สามารถปลูกผักสดไว้ใช้เองภายในร้านได้ โดยไม่ต้องสั่งจากภายนอก ในไทยก็มีหลายสตาร์ทอัพที่เริ่มทำแล้ว เช่น ฟาร์มแนวตั้งในโกดังย่านกรุงเทพที่ปลูกผักสลัด เพื่อส่งซุปเปอร์มาร์เก็ตและร้านอาหารสุขภาพ ในอนาคตระบบแบบนี้จะพบได้มากขึ้นในคอนโด หรือแม้แต่ในโรงเรียนค่ะ และต่อมาจะมาพูดถึงข้อดีของระบบ Urban Vertical Farming นะคะ ข้อดีของระบบปลูกพืชแนวตั้ง ระบบนี้เนี่ยมีข้อดีหลายอย่างค่ะ เช่น ใช้พื้นที่น้อย เพราะว่าปลูกพืชซ้อนกันเป็นชั้นๆ ประหยัดน้ำ ใช้ระบบน้ำหมุนเวียน ปลอดสารเคมี เพราะปลูกในระบบปิด ไม่ใช้ยาฆ่าแมลง ควบคุมคุณภาพได้ เพราะว่าปรับแสงและอุณหภูมิให้เหมาะสมได้ตามใจเราค่ะ ปลูกได้ตลอดทั้งปี ไม่ขึ้นกับฤดูกาลหรือสภาพอากาศ จึงเป็นระบบที่ตอบโจทย์ทั้งในด้านอาหารปลอดภัยและความยั่งยืน ในส่วนของข้อจำกัดของระบบนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงข้อจำกัดและความท้าทาย แม้ระบบนี้จะมีข้อดีมากมาย แต่ก็มีข้อจำกัดที่ต้องพิจารณานะคะ อย่างเช่น ต้นทุนที่เริ่มต้นสูง ทั้งในด้านอุปกรณ์ ไฟฟ้า และระบบควบคุม หรือแม้กระทั่งค่าไฟฟ้าสูง โดยเฉพาะสำหรับไฟ LED ที่เปิดทั้งวัน และในเรื่องของที่ต้องมีความรู้ด้านเทคนิค การจัดการน้ำ ปุ๋ย และโรคในระบบปิด ต้องมีความแม่นยำ แต่ถ้ามีการวางแผนที่ดี และใช้พลังงานหมุนเวียน เช่น โซลาร์เซลล์ก็สามารถลดต้นทุนลงได้ค่ะ ต่อมานะคะ สไลด์นี้เราจะพูดถึงพืชที่เหมาะกับระบบนี้ค่ะ พืชที่เหมาะกับระบบนี้นะคะ ได้แก่พืชใบเขียว เช่น ผักสลัด green oak red oak สมุนไพร เช่น โหระพา มิ้นท์ ต้นหอม หรือพืชที่ใช้พื้นที่น้อย และมีวงจรเก็บเกี่ยวสั้น ส่วนพืชที่ใช้เนื้อที่มาก หรือต้องการแสงธรรมชาติจัดๆ อาจจะไม่เหมาะนักค่ะ ค่ะ ทั้งนี้นะคะ ระบบปลูกพืชแนวตั้งในเมือง เป็นนวัตกรรมที่ช่วยให้เราสามารถผลิตอาหารคุณภาพดีได้ในพื้นที่จำกัด ช่วยลดระยะทางการขนส่ง และเพิ่มความมั่นคงด้านอาหารในเมือง แม้จะมีข้อจำกัดเรื่องต้นทุนและเทคนิค แต่ในระยะยาวก็สามารถปรับตัวให้เหมาะสมกับสังคม ที่เปลี่ยนแปลงไป และยังเป็นทางเลือกใหม่ที่น่าสนใจมากสำหรับคนรุ่นใหม่ ที่อยากทำเกษตรแบบไม่ต้องมีที่ดินขนาดใหญ่ค่ะ ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ตั้งใจฟังนะคะ